สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้วครับอยู่กับบ่าวหมูคือเก่า เอฟ ซี ช่องลำนำอีสานครับ มายิงปลา เอฟ ซี เอ้ยยิงถือปลาค่อครับแต่บ่ทันรู้ไส้ว่าจะใหญ่ขนาดใดครับนั่นบ่าวหมูดึงอยู่นั่นครับมัน ลูกปืนถือหัวเลย เอฟ ซี ครับนั่น บ่รู้ว่าสิขนาดใดครับผม แต่ปลาจังใดก็ โลอัพร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โลอัพแบบปลายๆซ้ำ เอฟ ซี ปลาตัวนี้หนักตึงเลยครับ บ่ทันได้ พันเสียกไว้ซ้ำ เอฟ ซี ดึงสิมาบ่ บ่น่ามาดอก เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวหมูคงได้ลงไปดึงเสือกเอาเอาใกล้ๆพุ่นละครับผม เดี๋ยวถ่าไปเบิ่งกันข้างล่างครับตอนนี้บ่าวหมูนั่งอยู่เทิงไม้ที่นั่งครับส่วนไม้ยิงกับข้างล่างนั่นแหละ ก็สิห่างจากปลาอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่เมตรครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาต เอฟ ซี พันเสียกไว้ก่อนเดี๋ยวลงไปเอาปลาครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอฟ ซี ครับก่อนจะลงไปเนาะให้เบิ่งหม่องบ่าวหมูย่างมาขึ้นนั่งเนาะนี่ครับต้นไม้เขาเอ็นมากสิแหละครับเห็นบ่ฟังตะโค้ง เอฟ ซี สั้นทีรีลงไปพุ่นครับ นี่บ่าวหมูย่างมากับไม้ต้นนี้แหละครับนี่ ครับนั่งนี่ครับ ถอดเสื้อ เอฟ ซี ฮ้อนแห้ง ถอดเสื้อจอปลาครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เอฟ ซี ลูกปืนเข่าเต็มๆหัวครับผม ถือว่าโชคดีมากๆบ่น่าจะหลุดบ่น่าจะขาดแล้วครับผมปลาถือจุดสำคัญครับ ถือว่าซ้ำถืออาวุธหนักละไป เอฟ ซี เอ้ย นั่นแหละครับไม้ไกลๆเดี๋ยวบ่าวหมูสู้ให้เบิ่งเนาะ นั่น เงาไม้พุ่นปลาอยู่พุ่นครับพุ่นเลาะค้อนไม้นะครับอยู่งาม นั่นเห็นแต่หัวอยู่ข้างไอ้ไม้นะครับผมเอาเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันครับผมใส่จะอยู่ขนาดไหนครับผม นั่นละครับ เอฟ ซี ปลาครับหอยออนตอนออนตอนอยู่ โอ้หลายเลย เอฟ ซี ไม้นี่ครับขึ้นหลายโตแห้ง ปลาประมาณ เจ็ดแปดโต เอฟ ซี ครับ บ่าวหมูนั่งอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้ว ยิงปลาสองเทียครับเทียแรกบ่ถือ นี่เทียสอง เรียบร้อยเลย โอ้เฮงแต่ย่านบ่ได้ยิงอยู่ปลาตัวนี้ใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาบ่กล้าเอาโทรศัพท์ลงไปไกลน้ำนะ เอฟ ซี อืม บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะ เอฟ ซี เอ้ย โทรศัพท์ก็ย่านหลุดมือครับ นี่ครับต้นไม้ เป็นต้นไม้ล่มครับนี่อยู่กลางน้ำเลย เอฟ ซี กลางวัง ไปปลายไม้น่ะก็ขึ้นดีครับบ่าวหมูบ่กล้ายิงเพราะว่ามีลูกดอกลูกเดียวครับ มีลูกดอกลูกเดียว ก็เลยยิงพยายามยิงในส่วนใกล้ๆครับพ่อมุดได้คันลูกดอกติดนะ เอฟ ซี นั่นแหละครับปลาอ้าปากอยู่นั่น เอฟ ซี เอ้ย หอยอ้าปากอยู่นั่น จับเสียกมาบ่ ปลาน่าจะอยู่ใส่โลหกโลเจ็ดครับ โอ้โหดินสุดยอดเลย เอฟ ซี เฮ็ดจังไดนอประเดี๋ยวนอ เอาขออนุญาตแป๊บนึง เอฟ ซี ครับขอปลาเขามาฟังก่อน กล้องกับย่านตกปลากับย่านขาดครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับใส่ปลาครับ จังไดปลาตัวนี้จังไดก็เลยโลครึ่งครับปลาน่าอยู่โลหก เอฟ ซี เบิ่งครับบ่าวหมูยิง เข้าช่วงแก้มพอดี อู้ทะลุเหงือกครับ อ่า เกือบแล้ว เกือบสิว่าถึกตัวนี้ ปลาขึ้นหันข้างแบบนี้เลย เอฟ ซี นี่คือลักษณะนี้เลยครับนี่ ขึ้นให้บ่าวหมูสิเลย บ่าวหมูนั่งอยู่พุ่นครับพุ่น เห็นว่าเสือครับปืนหลอกบ่าวหมูอยู่ข้างเทิงพุ่น อ่า ปลามีแต่รุ่นนี้เลย เอฟ ซี มีอยู่สองตัวครับใหญ่อีหลีใหญ่กว่าตัวนี้ ปลานั่นน่าจะสองโล up ครับใหญ่แห้งปลาสองตัวนั่น อู้สุดยอดเลย บ่าวหมูค่อยแล้วค่อยอีก ก็เลยว่าเป็นปลาค่อกะรุ่นใส่งามแล้วก็ยิงเลยครับ คิดว่า จังไดก็สิได้ยิงหลายตัวนะ เอฟ ซี ปลาบ่ตื่นหรอกครับปลาหลายตัว เพราะว่าบ่าวหมูไว้ลงน้ำ อ่าหมาน เอา เดี๋ยวขึ้นไป ข้างเทิงน้ำกันให้มันเรียบร้อยก่อน เอฟ ซี ผุนทางขึ้นบ่าวหมูสั้นทีรีเห็นบ่หุ่น ขึ้นยากลงยากเติบอยู่ เอาเดี๋ยวขอปลาขึ้นไปก่อนครับผม สังเกตโลด เอฟ ซี ไว้ปลาค่อ มันขึ้นมาหัวเหลือง หัวเหลืองปากเหลืองสิ เอฟ ซี บ่ต้องห่วงครับใหญ่ ปลาจังไดก็โล เออ เด็ดเด็ดเด็ด อ่า คักบ่ เป็นปลาตัวแม่ เอฟ ซี เป็นปลาแม่แต่บ่ทันไข่ครับ ปลาขึ้นหลายโตวนหลายโตแห้งอยู่นี่ บักสองโลกลัวมีครับผมประมาณสองโต เห็นแล้วใหญ่แห้งว่าเป็นปลาชะโดครับ พอได้เขาลงไปจะค่อยหูเป็นปลาค่อเพราะว่าหางเขาสีดำนะ เอฟ ซี ตัวเขาสิบ่ลาย สุดยอดหลาย เอาเวลายังมีครับลุ้นกันต่อเพื่อบ่าวหมูได้อีกตัวครับผม